สวัสดีจ้าพี่น้อง วรินญาพาลุยอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าละจ้า งานดินเหมือนเดิม ส่งดิน วังไฮจ้ะและพื้นที่ใกล้เคียง จ้ะตรงนี้ลอกเรียบร้อยแล้วสวยแล้ว จ้ะอยู่ กันแดดเฮา กินข้าวกินน้ำ
ลมดีอยู่นี่บ่นี่บ่ฮ้อนปานใด
เมื่อนี้แดดอยู่จ้ะแต่ว่าบ่มีอันนั้น มีลม
มาถ่ายเมื่อวานวานฝนตก วานเมื่อก่อนปะ ก่อนเนาะ
เมื่อก่อนฝนตกเมื่อวานนี้เริ่มแดดจ้ะที่ทำงานเรา
งานรอกหน้าดินสวยๆ
ลอกหน้าดินจ้ะพี่น้องดินดำดีดีเนี่ย เหมาะสำหรับปลูกผัก ถมหน้าบ้านปลูกต้นไม้จ้ะนี่ นี่ดิน อย่างสวยเลยดินงานลอกหน้าดิน
จุดปูอยู่บัดนี้
เมื่อ เมื่อนี้เมื่อนี้
สวย
ใส่เต็มอัดยัดเลยหวนนะ จ้าวิ่งทีมงานเสี่ยโอดัมซิ่ง ใส่แบบล้นๆจุกๆจ้าพี่น้อง วิ่งกันสามคันจ้า เจ้าเศรษฐีเฮา เฮ็ดงานเสมอ
ทำงานทุกวันเมื่อวานนี้งอแงหน่อยนึง
เมื่อวานนี้งอแงไฮดรอลิกแตก หมดไปสี่พันเอ็ด
สายให้ดู
ทางยากแต่ตอนออกบ่อจ้ะพี่น้องนี่ขึ้นถนนใหญ่แล้วก็วิ่งสบายๆ เอาแล้วก็เทแล้วเร็วเถอะ
ที่เก่งแล้วเนาะ
มาก่อนเฮาบ่โดนเทเรียบร้อยแล้ว
นี่เก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มคุ้นเริ่มคุ้นมือแล้วไง เฟอร์ง่วงวะ อีกร้อยสปอร์
หน้า หน้านี่แปลนปลาดเนาะอ้อยออกแล้ว หน้าหน้าอ้อยนี่หกเลยทำพังทั้ง อันนี้กับแปลนปลานไถหดไว้หมดแล้ว รอทำนา จะมองลงเขา พ่อใหญ่สมบูรณ์
โมเมนแล้วโมเมนนี่ ก็ออกไปไกลแท้ ออกมาไกลละมันยังเสียว ที่ได้เรียนมาอีก
เซลออกเซลออกอีกติติ
อืม
ดินยังดำเลยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าเขาก็วิ่งบ่ไกลจ้าพี่น้องใกล้ๆ วิ่งกันสามคันพอดี ม่อนพญานันหรือที่ถามเมื่อกี้แหละ
บอ
แต่
เรามีควอดขึ้นมา
อ๋อ
เป็น ล็อกเงียง โตโยต้า มีควอด มีควอดมันดีแม็กเนาะ ของโตโยต้ารีโวเอียง อยู่ นึกซื้อบอก
จ้าพี่น้องทางลงบ่อ บ่ไกลจ้าประมาณ กิโลหรือสองกิโลเนี่ยแหละจ้าเนี่ยบ่ไกล แต่ก็สิยากปองทางเข้าบ่อเนี่ยจักหน่อย พระองค์เราก็สิเบิ่งเอาเยอะเพิ่นเราถ่าย เข้าบ่อก็ดีอยู่จ้ะ เดี๋ยวมันถ่าย จ้ะวิ่งกับเจ้าคุณค้ำเจ้าเฮงเฮง ใส่ดิน แบบเต็มๆเลยจ้ะ ดินสวยเลยจ้ะพี่น้องดินดำ นี่เต็มไปยังมาแล้วใส่จนพูนเลย นี่เป็นยังไง หวานนะ แบบล้นๆ ไปเจ้านำโชค ดินดำดีคัก อ่าพาพี่น้องมาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าเด้อจ้าวารินยา อยู่ตั้งแต่กำทงน้ำทานี่ล่ะ เฮ็ดจังไดมันมัก มักรถมักลา มักรถมักลาจนว่าเป็นทีมงาน เจ้าของเอง มารับจ้างมันนะจ้าพี่น้องอืม ตะกี้ไปแล่นร่วมแต่กับเพิ่น นี่ก็มีทีมงานเจ้าของเองรับงานเอง ก็พออยู่ได้จ้า พอได้ค่าทีมงานค่าลูกน้องละ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้อง กำลังใจวรินญาพาลุย พี่น้องอยู่ทงอยู่ทาเบิ่งรถเบิ่งลานี่ล่ะจ้าเบิ่งการทำงานของแมคโครรถดำว่าเป็นจังใด จะสิได้เงินแต่ละบาท สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ